ของทอดไขมันทรานส์ก็จะกระตุ้นการอักเสบ
มันอร่อยนะหมอของทอดอ่ะ
<laughs> หมอก็ยังกินอยู่นะ <laughs> คือถ้าพื้นฐานผิวไม่ดีเนี่ย
หมอยังกินอยู่
ต่อให้ไปทำหัตถการไม่ว่าจะเลเซอร์หรือทำฉีดหรืออะไรต่างๆ
เออ
มันจะไม่ได้ช่วยมากนัก จะไม่ได้ช่วยมากนัก กรณีที่เรามีความเครียดอาจจะกระตุ้นให้เกิดสิวได้ พวกนี้จะทำให้เกิดผิวแก่ก่อนวัยได้ ผิวแก่ก่อนวัยได้
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคุณหมอพอสด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือรายการหมออยากคุยพุฒจุ๋ยอยากเม้าท์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของเพื่อนคุยกันเรื่องผิวพรรณละกัน และจุ๋ยเคยได้ยินมาว่า ผิวที่ดีเริ่มต้นมาจากภายใน มันจริงไหมคะ หรือว่าต้องเริ่มต้นยังไงกันแน่
มันก็จริงครับ คำว่าภายในเนี่ยก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ระบบโภชนาการต่างๆ การนอนหลับ ความเครียด ระบบฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลต่อผิวทั้งหมดเลย เช่นในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราขาดวิตามินบางตัว วิตามินซี
อืม
วิตามิน E หรือแร่ธาตุพวกซิงค์อย่างเงี้ยครับ ทำให้เกิดปัญหาเรื่องผิว ก็อาจจะทำให้เกิดพวกผื่นผิวหนังอักเสบอะไรต่างๆตามมาได้ หรือในกรณีที่เรามีความเครียดมากๆนะครับ มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดสิวได้ ความเครียดที่เรื้อรังเนี่ยมันจะทำให้ระบบฮอร์โมนความเครียดเนาะที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยมันสูง
ค่ะ
พวกนี้จะทำให้เกิดผิวแก่ก่อนวัยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลทั้งภายในด้วย แต่ว่าภายนอกก็สำคัญ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทาครีมต่างๆ
ค่ะ
การเลือกสกินแคร์ต่างๆที่เหมาะกับสภาพผิวนะครับ แล้วก็ถ้ามีกำลังเนี่ยไปทำหัตถการร่วมด้วย มันก็จะทำให้การดูแลเนี่ยเป็นไปอย่าง
อืม
ราบรื่นมากขึ้น
เศรษฐกิจสมัยนี้นะทุกคนการที่จะแบบควักเงินไปทำหัตถการอะไรสักครั้งหนึ่งเข้าคลินิกสักครั้งหนึ่งอ่ะมันมีราคาที่จะต้องจ่ายอะค่ะเข้าใจมากๆเลยดังนั้นตอนนี้มันดีมากๆเลยนะว่าสกินแคร์ต่างๆเนี่ยราคามันไม่ได้แพงมากเวอร์แล้วบริษัทต่างๆอ่ะเราไม่ต้องซื้ออะไรที่แบรนด์เนมมากอ่ะก็สามารถใช้สกินแคร์ที่ดีได้
อืม มีราคา ใช่ อืม อืม ใช่ครับ
แล้วก็ด้วยการกำลังจ่ายที่เราจ่ายไหวการทาครีมเนี่ยก็คือยังสำคัญอยู่
ใช่ครับ
ภายในมันสำคัญแน่อยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลอะค่ะจริงๆเราไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องผิวนะฮอร์โมนคอร์ติซอลมันสูงเกินไปหรือเรามีความเครียดมากเกินไปจะทำให้เป็นคนมีลูกยากแบบจุ๋ยด้วยดังนั้นไอ้ฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ดีเลยเนาะ
อืม อืม
ขนาดเรื่องการมีบุตรยากก็มีผลดังนั้นไอ้ฮอร์โมนตัวนี้อยู่ว่ามันน่าจะมีผลกับอีกหลายๆโรคเลยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆจากภายในนะคะนอนหลับให้เพียงพอกินให้เพียงพอนะคะแล้วก็พยายามอย่าเครียดนี่คือดีที่สุด
<chuckles> ครับ ดีที่สุดครับ ของทอดไขมันทรานส์ก็จะกระตุ้นการอักเสบ
มันอร่อยนะหมอของทอดอ่ะ
<laughs> หมอก็ยังกินอยู่นะ
หมอยังกินอยู่ถ้ากินหวานมากๆเนี่ยริ้วรอยจะมาก่อนวัยน่าจะแก่ไม่เกินจริงใช่ไหมคุณหมอ
<laughs> อืม ไม่เกินจริงครับ
โอ้น้ำตาลเป็นตัวร้ายจริงๆเนาะ
ตัวร้ายจริงๆ
หมอพอสครับเรา ทุ่มเงินกับการใช้ skincare ในระดับแบบ elite เลยอะแล้วเราจะต้องดูแลเรื่องอาหารดีๆอาหารแพงๆเพื่อที่จะให้มันเข้าไปเสริมกันอีกเหรอครับคุณหมอ
จริงๆหมอมองว่ามันก็คนละเรื่องกันคนละส่วนกันสกินแคร์สำคัญไหมสำคัญ
เออๆๆ
โดยเฉพาะพวก cleanser กันแดดพวก moisture หรือสารบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นสำคัญ
อืม
ส่วนอาหารการกินก็จะเป็นอีกส่วนที่สำคัญ ก็มันก็จะมีอาหารบางอย่างที่มันทำร้ายผิวเราได้เนาะ
ครับ
ทั้งหลีกเลี่ยงและบางอันที่เรากินเสริมเข้าไปแล้วก็น่าจะดี การดูแลทั่วไปแน่นอนก็พูดเหมือนสุขศึกษาทั่วไปเลยอาหารครบ5หมู่มีวิตามินมีแร่ธาตุเป็นส่วนประกอบ
อืม
ดื่มน้ำให้เพียงพอ อาหารที่ควรเลี่ยงคืออะไร อาหารที่มีน้ำตาลสูง
ที่มันจะส่งผลต่อผิว
ใช่ใช่
เราอะฮะโอเค
คือน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยมันจะไปจับกับพวกโปรตีน เช่นพวกคอลลาเจน
ครับ
อีลาสตินทำให้เกิดพวกริ้วรอยผิวหนังแก่ก่อนวัยได้
เออ อือฮึ เออที่เขาบอกว่าถ้ากินหวานมากๆเนี่ยริ้วรอยจะมาก่อนวัย
อืม ใช่ครับ
น่าจะแก่เกินอายุอะไรไม่เกินจริงใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ อืม ไม่เกินจริงครับ
โอ้น้ำตาลเป็นตัวร้ายจริงๆเนาะ
ตัวร้ายจริงๆใช่
ทั้งในรูปแบบของน้ำตาลโดยตรงน้ำตาลที่แฝงมากับขนมหรือแปรรูปอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
เออ ใช่ ใช่ครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกของทอดไขมันทรานส์พวกเนี้ยก็จะกระตุ้นการอักเสบได้ของผิว
มันอร่อยนะหมอของทอดอะ
<chuckles> หมอก็ยังกินอยู่เลย
หมอก็ยังกินอยู่
<laughs> แต่ว่าก็
คือจริงๆมันกินได้มันกินได้
กินได้แหละกินได้แหละเราก็เอาใช้ชีวิตให้มีความสุข
กินได้ในปริมาณที่พอดี
อืม ที่พอดี
ของมันของทอดก็ส่งผลต่อ
ต่อผิวได้แล้วก็พวกแอลกอฮอล์ก็เหมือนกัน
อุ๊ยครับ
แต่ว่าต้องกินเยอะ
ครับ
ต้องกินเยอะๆกินเป็นประจำเงี้ยไม่ดีครับ
ทุกวัน
ทุกวันก็เยอะไป <chuckles> ถ้ากินปริมาณมากอะไรเงี้ยเออ
<laughs> ปริมาณไหนถึงจะพอดีถึงจะไม่ส่งผลกระทบต่อผิว
จริงๆก็ประมาณ1-2 standard drink เช่นแก้วไวน์ประมาณไม่เกิน2แก้วอะไรเงี้ยครับ
2แก้วก็คือประมาณไม่เกิน300 ml
อืมประมาณนั้น
ต่อวันอะไรอย่างงี้
ครับ
อะสมมุติว่าเรากินเองตามธรรมชาติยังไม่ต้องพึ่ง
อืม
supplement นะ
อืม
ควรกินอะไรบ้างครับที่จะให้ผิวเรามันแบบเออตื่นเช้ามาแล้วแม่มันใสมันดีอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
อา ก็เป็นพวกผักผลไม้
อะผักผลไม้
อาใช่ ก็สังเกตเอาที่มันมีสีส้ม สีแดง สีเหลือง ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ พวกเนี้ย
เท่ากับว่าก็คือเรื่องของการกินนะฮะกับเรื่องของการใช้ skincare ในระดับ Elite แล้วคุณหมอก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการกินควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับใช่
มันจะได้ส่งเสริมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือถ้าพื้นฐานผิวไม่ดีเนี่ย ต่อให้ไปทำหัตถการไม่ว่าจะเลเซอร์หรือทำฉีดหรืออะไรต่างๆ
เออ
มันจะไม่ได้ช่วยมากนัก จะไม่ได้ช่วยมากนัก
เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญที่สุดไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมากเลยนะครับคือเราจะต้องดูแลผิวของเราเนี่ยให้ดีจากภายในแล้วค่อยไปเสริมหรือไปจบที่คลินิกจะทำโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะฮะมันเป็นอย่างนั้นไหมครับคุณหมอ
คือถ้าพื้นฐานผิวไม่ดีเนี่ยต่อให้ไปทำหัตถการไม่ว่าจะเลเซอร์หรือทำฉีดหรืออะไรต่างๆหรือทำเครื่องต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากนักแน่นอนว่าถ้าเราทำหัตถการนะมันก็มีผลแหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำตลอดหรือแม้แต่ถ้าสภาพผิวไม่โอเคแล้วจะไปทำหัตถการมันก็ไม่โอเค
เออ อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเป็นฝ้าอย่างเงี้ย เราตั้งใจว่าเราจะไปรักษาด้วยเลเซอร์
ครับ
แต่เราไม่ระวังเรื่องแดดเลย ยาก็ไม่ทาอย่างเงี้ยครับ
เออๆครับ
มันก็ให้ผลไม่ดี
ก่อนที่เราจะไปที่คลินิกเราจะไปทำหัตถการหรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณหมอเน้นย้ำและสำคัญที่สุดคือเราจะต้องดูแลผิวของเราให้มันแข็งแรงและมันดีจากภายในขอวิธีการดูแลหน่อยครับคุณหมอ
จริงๆก็ นอกจากการดูแลพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วก็กินอาหารที่ถูกหลักครบ5หมู่มีวิตามินมีอะไรครบแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็จะต้องcleansing
อืม อือฮึ อือฮึ
หน้าให้สะอาดทา moisture
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ sunscreen
เมื่อเราดูแลผิวของเราจากภายในดีแล้วเวลาไปทำหัตถการมันแตกต่างกับคนที่ไม่ได้ดูแลเลยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวให้หมอทำโปรแกรมนู้นนี่นั้นอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้มันต่างกันยังไงครับคุณหมอ
ต่างกันเยอะอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าถ้าไปทำหัตถการพวกเลเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยปกติในหมอจะแนะนำให้เลี่ยงแดดแล้วก็ทากันแดดเนี่ยเข้มข้นประมาณ
เออ
2-4 สัปดาห์ มันจะทำให้เกิดรอยดำหลังทำหัตถการเนี่ยน้อยลง ใช่ครับ
อืมๆอือฮึ
แล้วก็ผิวต่างๆมันก็จะฟื้นตัวไวขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญที่สุดไม่ว่าจะอายุเท่าไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับใช่
เออคุณหมออย่างงี้ดีกว่าคือสมมุติว่าคลิปนี้เผื่อแบบน้องๆเด็กๆ Gen ใหม่อะไรเงี้ยนะครับอายุเกือบๆ20หรือว่า20บวกผ่านมาดูควรที่จะต้องเริ่มดูแลผิวไหมหรือว่าก็ใช้ชีวิตไปก่อน
อืมๆ จริงๆก็มันก็ต้องเริ่มเลยเนาะแบบว่าต้อง
อืม
เริ่มดูแลตั้งแต่แรกเลยอย่างกันแดดจริงๆมันก็ต้องทาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
อืม
กันแดดเนี่ยก็มีสำหรับเด็กเขาก็ให้ทาตั้งแต่แรกแล้วเวลาบางทีแบบไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องใช้
อือฮึ อ่ะคุณหมอพอสบอกเน้นย้ำนะสำหรับน้องๆวัยรุ่นทุกคนวันนี้ยังไม่เห็นผลยังไม่ส่งผลจริงๆพี่ผ่านมาแล้วแนะนำว่าดูแลตัวเอง
อา เออ ดูแลตัวเอง
สร้าง skin barrier ให้มันแข็งแรงดูแลผิวจากภายในให้มันดี
อืม ครับ
แล้วพอวันที่เราโตขึ้นอายุเยอะขึ้น38 40แต่ว่าผิวหน้ายังแบบ22 23อยู่
เออ
มันเป็นอะไรที่ complete ชีวิตมากเลยนะคุณหมอ
จริงครับ <chuckles>
ถ้าเวลาแบบมีคนมาทักโหหมอครับคุณหมอเหมือนอายุแบบ20ต้นๆเลยแต่จริงๆแล้วเราคือ
ดี 36แล้ว <chuckles>
36 บวกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันเพิ่งเดินออกมาจากคลินิกวันนี้ผิวฉันดีมากต่อไปอีกประมาณ1 week หรือ2 week ฉันไม่ต้องดูแลตัวเองขนาดนั้นหรอกเพราะว่าฉันเพิ่งผ่านโปรแกรมหัตถการมาพอทำเสร็จปุ๊บ <laughs> ปล่อยจอยใช้คำว่าปล่อยจอย
อืม
ซึ่งไม่ควร แน่นอนครับหมอพอสครับคือทุกวันนี้เราดูแลผิวของเราอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอีก1อาทิตย์เราจะต้องไปทำหัตถการเราควรที่จะต้องแบบเตรียมตัวยังไงครับ
ก็อย่างแรกก็คือต้องบำรุงผิว
บำรุงผิว
เสริม skin barrier อย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ให้ผิวเนี่ยหุ้มน้ำแข็งแรงที่สุด
ครับ
2 ก็คืองดการ scrub ผิวถูหน้าแรงๆเพราะว่ามันจะขัดแย้งกันอันนี้มันจะทำลาย
อือฮึ ครับ
skin barrier แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเลี่ยงแดดทากันแดดประมาณ 2-4 สัปดาห์ เพราะว่าสมมติว่าเรามีแผนจะไปทำหัตถการเนี่ยแล้วเราไปโดนแดดเป็น sunburn เลย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วคุณหมอเขาไม่ทำให้อยู่แล้ว
อา เออๆครับ
เพราะว่ามันจะแดงลอกหรืออะไรแบบนี้ครับ หรือถึงโดนแต่ไม่ขนาดนั้นนะมันก็ไม่เหมาะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดรอยดำได้หลังการทำหัตถการ
อือฮึ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือใครที่มีโปรแกรมที่จะต้องฉันอยากจะสวยฉันอยากจะหล่อในอีก1 week หรือ2 week ข้างหน้าก็ควรที่จะต้องดูแลผิวเหมือนที่คุณหมอพอสแนะนำไปนะครับตอนนี้เขานิยมทำอะไรกันครับคุณหมอ
อืม โอ้เยอะแยะช่วงนี้ก็จะมีพวก
อะฮะ
ยกกระชับผิวหน้าเนาะการฉีดสารเติมเต็มการฉีด
อา
toxin
ครับ
ครับ
ยกกระชับผิวหน้านี่ก็คือพวก
ไฮฟูพวก
Thermage HIFU Ulthera
ใช่ Ulthera พวกนี้
สิ่งที่พบบ่อยคือหลังจากเราทำหัตถการเสร็จแล้วเราจะผยองพองขนมากว่าฮะฉันเพิ่งเดินออกมาจากคลินิกวันนี้ผิวฉันดีมากต่อไปอีกประมาณ1 week หรือ2 week ฉันไม่ต้องดูแลตัวเองขนาดนั้นหรอกเพราะว่าฉันเพิ่งผ่านโปรแกรมหัตถการมา <laughs> ควรทำไหมคุณหมอ
จริงๆควรจะบำรุงเป็นพิเศษเลยด้วยนะครับเพราะว่า
บำรุงเป็นพิเศษเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแต่จริงๆก็ขึ้นกับหัตถการด้วยครับอย่างเช่นถ้าเป็นเลเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โฮมันต้องเวลามาหาหมอหมอจะสั่งครีมให้เพิ่มเลยบางทีต้องเอาขี้ผึ้งอะไรทาผิวเช่นสมมุติไปเลเซอร์กระเนื้อนู่นนี่นั่นตกสะเก็ดเงี้ยต้อง
อะฮะ ครับ อืม ครับ
add เพิ่มไปด้วยซ้ำ
ครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบปล่อยตัวปล่อยใจอะดูแลผิวทำหัตถการพอทำเสร็จปุ๊บ <laughs> ปล่อยจอยงั้นใช้คำว่าปล่อยจอย
อืม
ซึ่งไม่ควรนะฮะคือถ้าอยากให้ประสิทธิภาพของการทำหัตถการของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็คือหลังทำควรที่จะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ใช่
หมออยากคุยพุฒจุ๋ยอยากเม้าท์เพราะเราคือเพื่อนผิวของคุณฝากมาได้ทุกคำถามคาใจ และเราจะช่วยไขคำตอบเคลียร์ใจให้คุณค่ะ